สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับมาดามแอนคิทเช่นวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เซเว่นเลยค่ะ หน้าคอนโดแม่แอนเองนะคะ ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่ามาดามแอน หน้าคอนโดมาดามแอนเองนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆที่แบบว่า healthy สุดๆเลย ชื่อว่าเมนูข้าวเทมปุระ healthy ค่ะ เดี๋ยวหน้าตาจะเป็นยังไงนะ ต้องต้องรอติดตามชมกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราขอซื้อวัตถุดิบก่อน เทปนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นวัตถุดิบง่ายๆ เราก็เลยมาหาที่เซเว่นหน้าบ้านเรานั่นเองนะคะ เริ่มเลยค่ะ อ่ะ อันแรกนะ ก็ใช้ไส้กรอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อข้าวไปสักสองถ้วยค่ะ ก็เป็นข้าวขาวหอมมะลิ แล้วก็ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ต้ม ไม่ใช่ไข่ต้มนะคะ ไม่ใช่ไข่ไก่ธรรมดา เราจะได้ไม่เสียเวลา คือเอาไปถึงแกะปุ๊บทำได้เลย ต่อไปเราจะตั้งใจหามายองเนสค่ะ เพื่อจะให้ทำข้าวให้มันแบบว่าคลุกติดกันได้ง่ายๆ แต่ว่า เท่าที่มองหามายองเนสไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา อันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ แล้วเอาอันนี้ดีกว่าค่ะ เป็น spread แฮมไก่ น่าจะเข้าได้กับรสชาติไส้กรอกอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ คิดว่าวัตถุดิบทุกอย่างครบแล้วตามนี้ค่ะ นี่เลย มีข้าวสองถ้วย มีไส้กรอก มีไข่ต้ม มี spread นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ซื้อกินส่วนตัว ในเมื่อ healthy เราก็ต้องกินชา healthy ด้วยค่ะ เป็นชาเจียวกุหลาบนะคะ ของดอยคำ สนับสนุนโครงการหลวงค่ะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่า แล้วเดี๋ยวไปเริ่มวิธีทำกันได้เลย เราก็กลับขึ้นมาอยู่บนคอนโดกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ คู่มือ เอ้ย ผู้ช่วยตัวแสบ
อยากกินอย่างเดียว
<laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ น้องเกด มาม่าจะให้น้องเกดช่วยนี่เลยค่ะ
เทข้าวอ่ะ
ปอกไข่ปอกเป็นไหม
ปอกไข่ปอกไข่ปอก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 ใส่หัวมาม่าเหรอ
ปอกเป็นไหมโอ้โห ปอกไข่ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ไข่ อันนี้ไข่ต้มใช่ไหม
อันนี้ไข่ไข่ต้ม
เอ้ยไข่เค็ม ไข่เค็มหรือไข่ต้ม
ไข่ต้ม ปอกค่ะ
อืม มา ปอกเป็น
ปอกให้เกลี้ยงเกลี้ยงนะ
ไข่ใบนี้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นเบนข้างในอ่ะ
มันจะมีส่วนเว้าเป็นอากาศค่ะ
ว้าว ว้าว
อ่า ระหว่างที่น้องเกดปอกไข่นะคะ เดี๋ยวแม่แอนจะเตรียมขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ นี่เราจะเอาไส้กรอกนะคะ มาทำเป็นหางกุ้ง แป๊บแป๊บ ฉีกไม่ออก ให้เขาเวฟมา โอ้ยมันบานหมดเลยอะ อ่ะ อันนี้ค่ะ เราเลือกอันสวยๆนะคะ มาผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งเสร็จนะ ตัดหัวออกนิดนึง ฉีกออกด้านข้างนะคะ ทำให้มันเสมือนว่าเป็นหางกุ้งค่ะ
มันมันจะทำเป็นอะไรนะ
ทำ
ต้อง
ข้าวเทมปุระเฮลตี้
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอดู นี่นะคะ เราจะได้เป็นแนวนี้ ตรงๆขนานมาแล้วก็บานตรงปลายข้างล่างค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ ตัดตูดออกนิดนึง
ตัดตูดเหรอให้ตัดตูดมาม่าเลยเหรอเดี๋ยวหนูกัดก็ได้นะ
อืม นี่ ตัดมาแบบนี้เราก็จะได้เหมือนหางกุ้งอะค่ะ
มันเด้งๆไง
เห็นไหม มี แหวกสอง แหวกตรงกลางแบบนี้ค่ะ เห็นไหม นี่ แหวกตรงนี้ อ่ะ เสร็จแล้วทำหลายๆอันค่ะ สัก สี่ห้าชิ้น หั่นไปกินไป เสร็จ แต่ไส้กรอกเสียดายของ ไส้กรอกอันนี้มันจะหั่นยากนิดนึงนะ เพราะมันเป็นไส้กรอกแบบลมควันหนังกรอบอะค่ะ ก็ต้องมา
ฮะไส้กรอกลมควันหนูไม่กินนะ
อืม
มันจะ เปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเค็มใช่ไหม
เปรี้ยวยังไงไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
อืม
หนูจะกินแต่แซลมอนลมควัน
นี่อ่ะ ได้อีกอันหนึ่งนะคะ เป็นหางกุ้งแบบนี้
โอ้ยหนูเผลอจิกอ่ะ
ไม่เป็นไร จิกได้ไม่เป็นไรอันนี้ เราไม่ได้เอาความสวยงาม
หนูจะเอาความที่มันกินได้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ได้ไส้กรอกแบบนี้ค่ะ เสมือนว่าเป็นหางกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้องเกดปอกไข่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ล้างมือแล้ว ไข่เรียบร้อย
ล้างมือแล้วเหมือนกัน
เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการ ผสมข้าวค่ะ น้องเกดคะ เอาข้าวอีกถ้วยหนึ่งคว่ำลงเลย
ผสมข้าว เอาข้าวอีกถ้วยหนึ่งคว่ำลงเลย
ใช่ค่ะ
อื โอ้ย
อืม เยอะไปไหมอะ ไม่เป็นไรคลุกๆไป เสร็จแล้วใช่ไหม นี่ น้องเกดเอาไข่ค่ะคลุก
ตำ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 
ใช่ตำตำตำ เป็นข้าวคลุกไข่ต้ม ตำไปเรื่อยๆ
ไข่
ขอแบ่งข้าวออกนิดนึงนะ
กันเกลียม
ดูเหมือนข้าวจะเยอะไปนิดนึง
ไม่นิดหรอกมั้ง
ใช้สักถ้วยครึ่งก็พอ เสร็จแล้วนะคะ ตัวช่วยเพิ่มความอร่อยจะมีผงโรยข้าวค่ะ ผงโรยข้าวอันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่น แต่ถ้าที่เมืองไทยก็จะมีนะ ตามพวกร้านที่เขาขายขนมนำเข้าเยอะแยะค่ะ ไปหาซื้อได้เลย หรือตามในห้างจริงๆก็มีนะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นยี่ห้อแบบรูปอันปังแมนแบบนี้
ใช่ หนูก็เจอหลายแบบอยู่แต่อันนี้หนู
ใช่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีหมด
หนูไปซื้อมาจากญี่ปุ่นหนูไปพิพิธภัณฑ์อังปังแมนมาหนูก็เลยได้
อันนี้ก็จะมีสองน่ารักน่ารักเพียบเลยค่ะ ด้านนี้
อังปัง
มีสองลายเหมือนกันเลย เราระหว่างน้องเกดคลุกเราก็จะเติมไปเรื่อยๆด้วยเหมือนกัน เฮ้ยมีสีชมพูด้วยอ่ะเกด สวยจังเลย
แต่หนูชอบสีฟ้ามากกว่านะ โอ้โห ติด
เดี๋ยวเราจะชิมไปว่ามันรสชาติจืดเกินไปหรือเปล่า ถ้าจืดเดี๋ยวเราก็อาจจะเติมอีกซองหนึ่งนะคะ แล้วนอกจาก
ไม่จืดหรอกมีเท่านี้อ่ะ
เดี๋ยวขอคลุกทีนึง
มามาคลุกเองนะ หนูคลุกไม่ค่อยได้อ่ะ
เกดนี่ ไม่ได้เรื่องเลย อ่า และเนื่องจากสีนะคะ ยังเหลืองไม่สะใจนี่เลย เรามีผงเปลี่ยนสีข้าว
เปลี่ยนสีข้าว
เราจะใช้เป็นสีเหลืองนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบผงพวกมีส่วนผสมของปลาตามสูตรของญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ เราจะมีหลายสีเลย สีม่วง สีชมพู สีเขียว อะไรอย่างนี้ เราก็ใส่เพื่อเพิ่มสี ให้มันเหลืองมากขึ้น
แล้วก็คลุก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  คลุก แต่ตอนนี้หนูหิวน้ำมากหนูขอกินน้ำก่อนนะ
เอาเลยค่ะ อืม หอม หอมแบบเหมือนปลาป่นของญี่ปุ่นนะคะ ข้าวผงโรยข้าวญี่ปุ่นเขาจะผสมปลาป่นนะ ไม่ใช่แบบว่าเพิ่มรสชาติอย่างเดียว เขาจะมีประโยชน์ด้วย เพราะว่าเด็กๆญี่ปุ่นน่ะชอบกินข้าวแบบนี้ บางทีแบบเวลาไป ที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ป่ะคะ เขาเวลาเขาเสิร์ฟอาหารชุดเด็กอ่ะ เขาก็จะแบบว่ามีเสิร์ฟผงโรยข้าวหรือผงผงเปลี่ยนสีข้าวให้เลย เพื่อเพิ่มรสชาติให้อาหารให้กับเด็กทานง่ายขึ้น
รู้ไหมเช้านี้ตั้งแต่กินข้าวมาตั้งแต่ตอนไหนหนูยังไม่ได้กินน้ำเลยทั้งวันเนี้ย
เหรอ
อืมหนูเพิ่งจะได้กินตอนเนี้ย หิวน้ำมาก
จริงๆ ถ้าใครชอบให้มันมีรสชาติแบบหอมหน่อยเราอาจจะเหยาะแม็กกี้หรือซอสปรุงรสเข้าไปก็ได้นะ รสชาติมันเป็น
โอเคไหม
อืม หอมหอม
ตักให้หนูชิมคำนึงสิ
เหมือนกินข้าวคลุกไข่ต้มมีรสชาติอ่อนๆเบาๆค่ะ เนื่องจากวันนี้เราทำสูตร healthy นะคะ เราจะไม่ปรุงอะไรที่เค็มมากมาย การทำอาหาร healthy ไม่ควรกินอาหารที่แบบมีโซเดียมเยอะพวกน้ำปลาซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งดได้ก็ดีเนาะ จริงๆมันช่วยเพิ่มรสชาติแหละทำให้เราอร่อย แต่ถ้าเน้นสุขภาพก็แค่นี้พอแล้วค่ะ อันนี้พร้อมแล้วนะคะ เป็นข้าว ต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มความหนืดความเหนียวให้กับข้าวโดยใส่นี่เลย เขาเรียกว่าอะไร sandwich spread นะคะ อันนี้เรารสเป็นรส รสแฮม แฮมรสไก่อะไรเงี้ยค่ะ
หนูไม่กินอ่ะ
นิดเดียวใส่นิดเดียว ใส่สักแบบว่าช้อนครึ่ง แล้วก็ คลุกให้เข้ากันอีกทีนึง เพื่อให้ข้าวเกาะกัน อ่า เราก็จะมาสู่กระบวนการที่สนุกที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนี่เลยค่ะ ใส่ถุงมือแล้ว แปลว่าเดี๋ยวเราจะใช้มือปั้นข้าวนะคะ ขั้นตอนแรกนี่เลย
อันนี้
เราก็ตักข้าวใส่มือก่อน อย่างนี้ น้องเกดมาม่าทำให้ดูก่อนนะ ตักข้าวใส่มือประมาณนี้นะคะ เราก็
กดกดกดแล้วก็เอาไส้กรอกใส่เหรอ
ใช่ แล้วก็เอาไส้กรอกใส่ใช่แล้วค่ะ โห เหลือหางกุ้งไว้นิดนึง
แล้วก็กำ
แล้วก็กำ แล้วก็โปะข้าวอีกนิดนึงค่ะ
หนูมั่วนะเนี่ย
แล้วก็กำค่ะ เนี่ย ปั้นข้าว
ปั้นชุบชุบชุบ
ใช่แล้ว
อ่ะทำให้หนูบ้างสิ
นี่ แป๊บนึงทำมาทำให้ดูก่อน น้องเกดมามาว่ามามาขอถุงมือสองอันก็ดีค่ะ แล้วก็จับ กดให้มันแน่นๆ มันก็จะเหมือน เทมปุระไหมคะ สีนี่ใช่เลย นี่เลย ได้แล้วค่ะหนึ่งอัน เราเราวางเราก็วาง เอาด้านห่างนี้ไว้อย่างนี้นะ
อ้าวฮะ
นี่เลยค่ะ
เมื่อไหร่จะ
นี่ อ่ะ เกดมา
ถึงตาหนูตาหนู
สวยงาม ค่ะน้องเกด ทีนี้เราจะเอาใหญ่เอาเล็กก็แล้วแต่ แล้วแต่มือขนาดมือเรานะคะ
มันอุ่นอ่ะมันเหมือนกำลังทำมันเหมือนกำลังวาง อะไรไว้บนมือ
อ่ะบีบบีบ บีบให้มันเป็นลูกแน่นๆแบบนี้
นี่ ยังไม่แน่นมาก
ปั้นปั้นทำไมมันข้าวร่วงหมดเลย มือเนื่องจากมือเด็กๆเล็กนิดนึงนะคะ ก็ต้องใช้แบบว่าอุ้มมือผู้ใหญ่
ไม่นิดอะเล็กมากอะ
เกสหกเต็มโต๊ะหมดเลย ได้อีกอันหนึ่งแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวขอตกแต่งให้ก่อน อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตัวสุดท้ายได้ห้าตัวนี้จะวางไหนดี วางไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราเอาไว้ชิมดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเก็บโต๊ะแป๊บนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเป็นไงคะสวยงามเหมือนกุ้งเทมปุระจริงๆเลยอ่ะเพราะว่าสีแบบเหลืองนวลๆนะคะแล้วก็ไส้กรอกเป็นหางกุ้งพอดีเดี๋ยวขอแบบว่าเอาพริกมาตกแต่งนิดนึงมาเข้าสู่กระบวนการ
กิน
ชิมค่ะน้องแกชิมไหม นี่เราชิมอันนี้จานสวยๆอันนี้เมื่อกี้เราทำเกินมาตัวหนึ่งเราขอหยิบกินเลยนะ ข้าวแบบว่าเต็มคำมากนะแต่ก็ดีนะมัน มันคลุกไข่ด้วยคือทำให้แบบทุกคำของเด็กๆคือ กินแบบโปรตีนสิ่งที่มีประโยชน์ยกเว้นที่ไม่มีประโยชน์อันเดียวคือไส้กรอกค่ะ <laughs> แต่ก็นะเอาเหอะ อืมอร่อยดีนะคือเราได้คลุกข้าวญี่ปุ่นอ่ะมันมีกลิ่นของ ปลาแห้งนิดนึงค่ะแล้วก็หอมอร่อยหอมไข่มากๆเลย ก็จะบอกว่าเป็นเมนูที่ healthy มีประโยชน์จริงๆเพราะไข่ต้มแคลอรี่น้อยมากเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะลองทำทานนะคะหาอะไรสนุกๆก็ลองทำดูก็ได้ค่ะง่ายมากๆแล้วก็มีประโยชน์มากด้วยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าขอลากันไปก่อนดีกว่าแล้วอย่าลืมนะคะถ้าใครอยากให้มาดามแอนทำเมนูอะไรก็เม้นบอกกันด้วยนะคะข้าวยังเต็มปากเลย สำหรับวันนี้นะคะถ้ารักกันชอบกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยกันนะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย